สิ่งที่เราพยายามจะทำเนี่ยเราพยายามจะมุ่งเน้นไปที่กระบวนการเรียนรู้ เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับศตวรรษที่ 11 เนี่ยมันเป็นการ โลกที่มันวิ่งไหลโดยไร้พรมแดนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของวัฒนธรรมข้ามชาติหรือแม้แต่เรื่องการสร้างความเป็นอยู่ร่วมกัน ต้องเข้าใจก็คือศาสตร์ที่เราจะสร้างกระบวนการเรียนรู้ว่าสุดท้ายแล้วผู้เรียนเนี่ยเขาเปลี่ยนวิธีคิดเขาหรือเปล่า กับเรียนท่านบริหารทุกท่านสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะในโอกาสที่ทางกองสื่อสารองค์กรจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นวันนี้ให้โอกาสกับสำนักวิชาศาสตร์ทั่วไปที่จะพูดเรื่องบทบาทของสำนักวิชาศาสตร์ทั่วไปกับการพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 สำหรับผู้เรียน ดิฉันก็ใคร่ขอจะกราบเรียนว่าสิ่งที่เราพยายามจะทำเนี่ยเราพยายามจะมุ่งเน้นไปที่กระบวนการเรียนรู้เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับศตวรรษที่ 11 เนี่ยมันเป็นการ โลกที่มันวิ่งไหลโดยไร้พรมแดนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของวัฒนธรรมข้ามชาติหรือแม้แต่เรื่องการสร้างความเป็นอยู่ร่วมกันแต่สุดท้ายแล้วบางครั้งเราอาจจะลืมไปว่าในวิถีชีวิตจริงเนี่ยซึ่งเราต้องอยู่บนบริบทของความพอเพียงในบริบทของสภาพจริงในบริบทที่นักศึกษาหรือผู้เรียนหรือแม้แต่ตัวผู้สอนเองต้องเข้าใจก็คือศาสตร์ที่เราจะสร้างกระบวนการเรียนรู้ว่าสุดท้ายแล้วผู้เรียนเนี่ยเขาเปลี่ยนวิธีคิดเขาหรือเปล่าสุดท้ายแล้วผู้สอนเองเปลี่ยนวิธีคิดหรือยังเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะพูดวันนี้อาจจะขออนุญาตใช้ตัว ภาพจาก PowerPoint เพื่อที่จะประกอบการบรรยายสิ่งที่หนึ่งเราก็คิดว่าศึกษาทั่วไปคงต้องเปลี่ยนจากตำรามาสู่กระบวนการเรียนรู้จากประสบการณ์ของชีวิตหรือในชีวิตประจำวันนะคะ สิ่งที่สองเราก็คงจะเปลี่ยนจากเนื้อหาสาระซึ่งสอบด้วยคะแนนรายวิชาเข้ามาสู่กระบวนการที่เอาชีวิตจริงเข้ามาแล้วให้เขาเปลี่ยนผลลัพธ์การเรียนรู้เนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่เอาตัวรอดเป็นคนที่ต้องรู้ว่าสิ่งขณะนี้เขาเจออะไรบ้างนะเราอาจจะไปไม่ถึง บุคคลที่ถึงขั้นว่าจะต้องเป็นอริยบุคคลแต่ยังไงก็ตามคนที่เราสร้างเราก็เรียกว่าบ่มเพาะคนดีให้กับสังคมเราอาจจะต้องเปลี่ยนจากกระบวนการเรียนรู้ที่เป็น passive learning นะคะซึ่งครูให้ตลอดเวลา มาเป็น active learning เพราะนั้นในกระบวนการเรียนรู้ของเราเนี่ยอาจจะเป็นนักศึกษามีโอกาสนะอภิปรายกันเขาเรียก discussion group ให้นักศึกษาปฏิบัติเองโดยการลงมือทำหรือว่าเป็นนักศึกษาที่สามารถเป็นสอนผู้อื่นได้นะคะเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็จะอาศัยว่าแม้ว่าจริงที่แนวคิดจากกระบวนการเรียนรู้จากสิ่งที่ตะวันตกเขาทำเนี่ยนะคะจากนอกสู่ในมาเป็นในสู่นอกเนี่ยพยายามมากนะคะแล้วก็ในศตวรรษที่ 21 เนี่ยเป็นชีวิตจริงที่คิดว่าตรงกับ กระบวนการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าทุกคนที่เรากำลังเรียนรู้เนี่ยนะมีสมองซึ่งเป็น head ทางด้าน cognitive skill มีมือซึ่งเป็นทักษะนะ skill ทางด้านการใช้มือ แต่ตัว heart ที่เนี่ยหัวใจหรือ attitude เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ บางครั้งเราอาจจะไปไม่ถึงแก่นที่นักศึกษาคิดอะไรทำอะไร เพราะฉะนั้นในกระบวนการเรียนรู้จริงๆเนี่ยนะคะของยูเนสโกเองเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเราจะสร้างคนหนึ่งคนเนี่ยนะคะเขาใช้ 4 เสาหลัก เสาหลักที่ 1 เป็นตัวตนของเขาคือ personal competency จะต้องเรียน learning to be ให้รู้ yourself ให้สามารถที่จะ create life project นะยูเนสโกพูดเช่นนั้น อันที่สองที่ยูเนสโกอยากให้สร้างในยุคศตวรรษที่ 21 ในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้ ให้เรียน to live together คือเรียนเพื่ออยู่ในสังคมได้อย่างรู้เท่าทันสังคม เราเรียก social competency อันที่ 3 เรียนที่ how to know เนี่ยกลายเป็นเรื่องกระบวนการใช้วิธีคิดเป็น cognitive competency อันที่ 4 ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าวิชาสาธารณไปจะไปถึงหรือเปล่า คือเรียนที่จะเป็น to do หรือ acting productivity แต่บางวิชาที่เป็นวิชาชีพเนี่ยเข้าใจว่าไปถึง productive competency เรียบร้อยแล้ว เพราะนั้นจะขออนุญาตกราบเรียนว่าบทบาทศึกษาทั่วไปเนี่ยพยายามที่เอานักศึกษาเป็นผู้เรียน นักศึกษาเป็นผู้คิด นักศึกษาเป็นผู้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เพื่ออยู่ในโลกของ ศตวรรษที่ 21 ได้อย่างมีความสุขและอย่างมีสมดุล เราจะทำยังไงกันบ้าง เราก็อยากจะบอกว่าขณะนี้โลกมันเปลี่ยนจากสิ่งที่เป็น dream world กับเป็น real world นะคะ เพราะฉะนั้นสำนักศึกษาทั่วไปพยายามใช้กระบวนการ project based learning เอาโลกแห่งชีวิตจริงเข้ามาจับ เช่นเด็กอาจจะต้องไปเรียนรู้สภาวะบางอย่างในท้องถิ่น แต่ขณะเดียวกันก็เรียนรู้สภาวะบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้ที่จะเป็น self awareness เรียนแล้วคิด เรียนแล้วปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ต้องอยู่ภายใต้ social environment ต้องอยู่ภายใต้สิ่งที่เป็น life integrated learning เอาชีวิตกับเอานักศึกษากับเอาหลักสูตรกับเอาวิชาเข้ามาจับ สิ่งที่ลืมไม่ได้ผู้สอนก็เป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของการ share and learn ในเรื่องของ วัฒนธรรมข้ามชาติ เป็นเรื่องของ real life experience เอาชีวิตจริงเข้ามาจับ เด็กตอนนี้เราเจอเรื่อง Asian culture เราเจอเรื่องภาษาอังกฤษ เราเจอหลาย ๆ อย่าง ก็เอาเป็นเคสมาเรียน เพราะฉะนั้นในศตวรรษที่ 21 จริง ๆ เนี่ยนะคะ ศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พานิชท่านได้เสนอโมเดลว่า มันเป็น 3R 7C 2L ใน 3R ก็เป็นเรื่องการอ่าน นะการเขียนเรื่องตัวเลข ใน 7C ก็เป็นเรื่อง thinking นะ critical thinking creative collaboration cross cultural communication skill information and media literacy เรื่องภาษาอังกฤษด้วย computing and media literacy เรื่อง career learning self reliance เรื่อง change ส่วน 2L จะเป็นเรื่องการเรียนรู้กับเรื่องภาวะผู้นำนะคะสำนักก็พยายามยึดตัวที่เป็น learning outcome มาจับ แล้วในกระบวนการก็พยายามจัดหลาย ๆ รูปแบบนะเป็นวิชาบ้างนะคะเป็นโปรเจกต์บ้างนะคะอาจจะเป็นทั้งเลคเชอร์หรืออาจจะเป็นทั้งกระบวนการทำงานร่วมนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดเขาพบว่าครูคือ key success factor ครูคือผู้นำการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นคุณครูเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสำนักพยายามมากเลยว่าจะต้องมีกระบวนการพัฒนาอาจารย์ผู้สอน เพื่อจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวผู้เรียน คุณครูก็สอนเป็นทีม learning นะคุณครูเองก็จะต้องมีกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน อาจจะเป็นเรื่อง KM คุณครูเองก็อาจจะมี learning community ที่สร้างจนเป็นกลุ่มการเรียนรู้ แต่ตอนนี้สำนักอยากจะนำคุณครูเนี่ยไปร่วมกับกลุ่มผลิตสื่อ ไปร่วมกับองค์การสื่อสารองค์กรว่า ถ้าสุดท้ายแล้วคุณครูคือผู้นำการเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยนะคะ บทบาทของครูที่แทนที่จะเป็นเพียงแค่ lecture คุณครูอาจจะต้องเป็นผู้อำนวยความสะดวก คุณครูจะต้องเป็น role model คุณครูอาจจะเป็นคน inspire ผู้เรียน สื่อบางตัวเนี่ยคุณครูอาจจะต้องเลือกใช้ให้เป็น เพราะสุดท้ายสื่อปิ้งนิดเดียวเด็ก change วิธีคิด เด็กเปลี่ยนตัวเอง เช่นเด็กบางคนเนี่ยไปดูสื่อคุณแม่กำลังคลอด กลับมาก็กราบคุณแม่บอกผมจะเป็นเด็กดี เพราะคุณแม่ลำบากเหลือเกินตอนที่คุณแม่คลอด อันนี้หลวงพ่อจรัญท่านใช้ตอนอบรมธรรมะเด็ก คือเปลี่ยนไปที่จิตเด็ก เพราะนั้นสำนักศึกษาก็ไปมันก็เหมือนกับเราเป็นโรงเรียนเหมือนกับเป็นวัดตอนนี้นะ ไม่ใช่โรงเรียนแบบ talk and chalk แต่สื่อมันมาแรง เพราะนั้นศตวรรษที่ 21นี่คิดว่าเอาเรื่องสื่อเข้ามาจับ เอาเรื่องพัฒนากระบวนการเรียนรู้โดยพัฒนาทั้งครูและพัฒนาผู้เรียน แล้วก็อาจจะรวมถึงอยากจะขออนุญาตกลับเรียนต่อไปว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยถ้าตรงที่อื่นเขาเป็นองค์รวม Khon Kaen ก็อยากจะเลียนแบบทางสถาบันอาสมศิลป์ว่า ถ้ามีทั้งผู้บริหารระดับของ policy โดยองค์กรสื่อสารใช่ไหมคะ มีทั้งสำนักศึกษาทั่วไป มีทั้งสำนักนวัตกรรม เราลองจับมือร่วมกันเป็นสามเส้า แล้วทำงานใน concept เดียวกัน แล้วก็นำเสนอ concept นี้ต่อผู้บริหารใช่ไหมคะ เพื่อที่จะขยายผลในลักษณะที่ว่า เราลอง หย่อนก้อนหินลงไปในน้ำมันกระเพื่อม แต่ไม่อยากให้มันนิ่ง กระเพื่อมแล้วมันก็ต่อต่อต่อนะคะ และสุดท้ายก็ไม่ใช่เพียงคลื่นกระทบฝั่ง แต่สุดท้ายเกิด action ต่อ ในแต่ละบริบท อันนี้เป็นภาพฝันซึ่งทั้ง 3 องค์กรเรานั่งคุยกันตอนต้นเนี่ยอาจจะคิดว่าฝันที่เป็นจริงอาจจะต้องอาศัยผู้บริหารที่ support ในเรื่องของตัวกระบวนการหรืองบประมาณนะคะ ก็อยากจะบอกว่าในบางครั้งจริงๆแล้ว Action Research ก็ทำอยู่บ้าง Service Learning ก็ทำอยู่บ้างนะคะ แต่ขณะนี้ก็คือเป็นเรื่องของ Integrated Learning หรือบางครั้งเราอาจจะเรียกว่าเป็น Blended Learning คือเรียนรู้แบบบูรณาการผสมผสานเนาะ เพราะนั้นสำนักเนี่ยจะเป็นการเรียนรู้แบบอย่างที่เรียนให้ทราบว่า ภาพฝันที่คิดว่า ผลสัมฤทธิ์เนี่ยมันจะกลายเป็นเพื่อพัฒนาชีวิต ภาพฝันของกระบวนการเรียนรู้ชีวิตผู้เรียนชีวิตสังคมชีวิตใครก็ตาม อันนี้เป็นโครงการของอาสมศิลป์ที่เขาพยายามจะทำและจนได้ผล เอาความรู้ไปสู่ชุมชนเป็น Service Learning เป็นจิตสาธารณะ ซึ่ง Khon Kaen ใช้คำว่า Community นะคะในกระบวนการที่ลงชุมชนเด็กอาจจะมีวินัย เด็กอาจจะได้ช่วยเหลือ เด็กจะมีจิตสาธารณะ เด็กอาจจะ สร้างวิธีคิดเมตตารักเอื้ออาทรมันเกิดขึ้นในเด็ก เด็กก็จะ transform ตัวเอง เพราะนั้นกิจกรรมเหล่านี้ก็คิดเอาไว้เหมือนกันว่า วิชา 000158 เราเรียกวิถีชุมชน ซึ่งสภามหาลัยให้เราทำเนี่ยอาจจะต้องขับเคลื่อนไปในเชิง Service Learning นะคะสิ่งเหล่านี้เราก็เรียนรู้จากคนอื่นที่เป็นนวัตกรรมการศึกษาของอาสมศิลป์นะคะ เข้าไปแล้วเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของ 1. อย่าเอาความรู้ในลงแค่ในเอาเกรด 2. เอาความรู้ในตนไปแชร์คนอื่น 3. ความรู้ในตนเมื่อแชร์เรียบร้อยแล้วเขาก็กลับมา เขาก็ได้ความสุขอะ่ะ เพราะฉะนั้นมันจะลงท้ายด้วยที่ 3 C 1 H ของมหาลัยขอนแก่นก็คือ C ที่ 1 Khon Kaen บอก caring เราก็พยายามสร้าง caring จิตใจให้เด็กมี C ที่ 2 creativity ก็สร้างวิธีคิดโดยผ่านกระบวนการทางการเรียนการสอน C ที่ 3 community ก็เด็กอาจจะได้ลงในเชิงโปรเจกต์ มันน่าจะลงท้ายที่ H คือ happiness นะคะ แต่ในบริบทของศึกษาทั่วไปที่พยายามจะคิดว่า เท่าที่จะนั่งเป็นผู้บริหารอยู่เนี่ยบอกว่าเราคงทิ้งบทบาทตัวตน ที่ต้องแชร์ให้กับสังคมด้วย แชร์ให้กับประเทศชาติด้วย ก็อยากจะฝากว่าเราก็จะมีmotto 3C 1H เหมือนกัน C ที่ 1 เราจะแม่นเรื่อง concept ศึกษาทั่วไป คือการสร้างคนแบบองค์รวม เป็น humanization C ที่ 2 ขออนุญาตว่าเป็นเรื่องของ concentration มุ่งมั่นตั้งใจทำในเนื้องานที่จะทำ นะคะ C ที่ 3 คงจะเป็น commitment commit ว่าเราจะทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่น มันถึงจะก้าวไปได้ commit ว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ได้ตัวคนเดียวในองค์กรนี้ เราเป็นหนึ่งในประเทศในโลก เราอาจจะได้อะไรจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตรง commitment แต่ยังไงก็ตาม H ก็ยังขอยืนยันว่าน่าจะเป็น happiness อยู่ ทั้งผู้สอนผู้เรียนองค์กร และเหนือสิ่งอื่นใดก็คิดว่า การที่จะเป็นองค์คาพยพขับเคลื่อนเรื่องของการ ผลักดันศึกษาทั่วไปกับ ทักษะศตวรรษ 21 เนี่ยน่าจะทำงานร่วมกันหลายๆฝ่าย แล้วก็ความหวังที่เราฝันเอาไว้จะเป็นจริงเนี่ยก็คิดว่าสุดท้ายแล้วเราก็เป็นการทำบุญทำกุศลให้กับ คลื่นลูกใหม่ที่เขาจะต้องโตไปในโลกที่มันไร้พรมแดนนะคะก็คิดว่าสมควรแก่การ ให้แนวคิดนะคะขอบพระคุณค่ะ